กินไม่ลงเว้ย วันวันหนึ่งให้กระเดือกแต่ส้มตำอยู่เนี่ยจนหน้าฉันเนี่ยจะเป็นมะละกออยู่แล้ว
เดี๋ยวแอนไปทำอย่างอื่นให้ทานก็ได้ค่ะ
เบ แม่อยากกินอาหารญี่ปุ่นน่ะพาแม่ไปหน่อยนะ
งั้นเราไปกันเลยไหมครับ ได้ยินเลยใช่ไหมเอาเงินมาสิ
เบให้แอนไปด้วยสิแอนก็อยากกินอาหารญี่ปุ่นเหมือนกันน่ะ
ไม่ได้ ฉันจะไปกับลูกชายฉันสองคนคนอื่นอย่าเสือก
เบ แม่
สวยและดูรวยมากเลยนะลูก
จบจากเมืองนอกด้วยนะครับแม่
ถ้างั้นแกต้องจับเหยียบผู้หญิงคนนี้ให้ได้นะลูกไปเลยลูกไปเลย
บิวครับ เดี๋ยวพอเราทานข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเราไปดูหนังกันต่อนะครับ
ตกลงค่ะ
ใช่ไหมครับ
ลูกฉันหล่อและแสนดี ต้องได้เมียไฮโซแบบนี้แหละจะได้เชิดหน้าชูตา บีบนวดให้มันแรงๆหน่อยสิ อะไรกันน่ะมีแรงอยู่แค่นี้เหรอไม่ได้เรื่องเลย
เบกลับมาแล้วเหรอคะ
ว่าไงลูก นี่เธอไปเอาน้ำเย็นๆมาให้ผัวเธอกินสิ เรื่องแค่นี้ก็ต้องให้บอกด้วย
ค่ะ
แม่ครับ บิวเนี่ยเขายอมเป็นแฟนกับผมแล้วนะครับ
ถ้าอย่างนั้นแกก็ต้องรีบเลิกกับนางแอนซะ แต่ก่อนจะเลิกกับนางแอนเนี่ยต้องปอกลอกมันมาให้เยอะๆนะเพราะนางเนี่ยมันหาเงินเก่ง แต่จะให้เชิดหน้าชูตาเราน่ะไม่ได้ เพราะมันเป็นแค่แม่ค้าส้มตำถาด เหม็นปลาร้า แถมลูกกับนางแอนน่ะ อายุห่างกันต้องหลายปีด้วย
ก็จริงนะแม่
น้ำมาแล้วค่ะ
แอนครับ คือผมอยากได้รถเก๋งอ่ะ
รถเก๋งเลยเหรอคะ คือ แอนไม่มีเงินมากมายขนาดนั้นหรอกค่ะ <laughs> แต่ถ้าเกิดเป็นรถมอเตอร์ไซค์อ่ะก็พอได้อยู่
อ๋องั้นผมขอเป็น บิ๊กไบค์ได้ไหมจ๊ะ
อือฮึ
นะ
ฮะ
บิ๊กไบค์
เออ เออก็ได้ค่ะ แอนจะพยายามนะคะ
แล้วก็ผมขอเงินติดกระเป๋าไว้ด้วยได้ไหมอ่ะพอดีทำงานที่บริษัทแล้วมันต้องใช้เงินเยอะอ่ะ
ได้ค่ะ เบคะแอนเหลือเงินอยู่แค่นี้เองอะค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ งั้นผมขอหมดเลยแล้วกัน แม่ครับขึ้นบ้านดีกว่า
เออ เบคะ
<laughs> ช่องสามโคกนี่ฮาดิ แม่ดูดิ
เบคะช่วยแอนยกของลงจากรถเข็นหน่อยได้ไหมคะ
หล่อนยกเองไม่ได้เหรอทำไมต้องใช้ลูกชายฉันด้วย
พอดีว่าแอนไม่ค่อยสบายอะค่ะแม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ฉันว่าหล่อนขี้เกียจมากกว่าตาเบไม่ต้องไปทำนะ เราไม่ใช่คนใช้ของใคร
ครับแม่ แอน คุณก็ยกไปซะฮะเสร็จแล้วก็รีบไปทำความสะอาดบ้านด้วยนะ
เบ แต่ว่าแอนไม่สบายอยู่นะคะทำไมเบไม่ช่วยแอนทำงานบ้านบ้างเลยอะ
นี่คุณกล้าขึ้นเสียงกับผมเหรอเดี๋ยวตบให้หรอกไปเลยนะไปทำงานเลยไป <laughs> แม่ดูมันดิ <laughs>
นี่ พวกคุณไม่สนใจฉันเลยเหรอ ฉันจะเป็นจะตายยังไงเนี่ยพวกคุณไม่แคร์เลยใช่ไหม
เม นนมันตื่นแล้วไปยกของมันมาสิ
ครับแม่
นี่มันอะไรกันนะคะเบ
ผมเก็บกระเป๋าไว้ให้คุณละ ไปซะ แล้วไม่ต้องเสนอหน้ามาที่นี่ ไป
นี่พอคุณได้มอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณก็ไล่ฉันออกจากบ้านเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณก็เอาทองแล้วก็เอาเงินของฉันมา
สร้อยเส้นนี้เหรอมันเป็นของฉัน และสมบัติในบ้านหลังนี้มันก็เป็นของฉัน ส่วนแกนะใส่หัวไปได้แล้วคนจะกินข้าวไป
คุณคะ ได้ข่าวว่าร้านนี้อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแซ่บมากเลยนะครับร้านเนี้ย
Confirm 100%เลยครับ ร้านนี้อร่อยแน่นอน
งั้นฉันเอาตำไทยหนึ่งตำปูปลาร้าหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาไก่ย่างกับตับหมดนั่นเลยนะคะ ทำไมแม่ค้าดูหน้าซีดๆอะคะ ไม่สบายหรือเปล่า
ฉันยังไหวค่ะ ทั้งหมด150 บาทค่ะ
นี่ค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยแม่ค้าเป็นลมเว้ย แม่ค้าเป็นลมแม่ค้าเป็นลม
เฮ้ยอ้วกด้วยว่ะ อาการอย่างเงี้ยเหมือนคนท้องเลยอ่ะเมียกูก็เคยเป็น
ได้ข่าวว่าโดนผัวปอกลอกจนหมดตัวโคตรน่าสงสารเลยว่ะ
เบคะ แม่คะ บิวซื้อส้มตำมาฝากค่ะ น่ากิน น่ากินนะคะ
ส้มตำอีกแล้ว แหม ของโปรดแม่ทั้งนั้นเลย ดีต่อสุขภาพ ไม่อ้วนด้วยมิน่าล่ะ หนูถึงได้หุ่นดี
งั้นหนูขอตัวไปล้างมือก่อนนะคะ
ยานอนหลับชนิดรุนแรง
กินกันนะคะ อะไรเนี่ย เอ๊ะนี่คุณแม่ค้าขายส้มตำนี่ นี่ คุณท้องจริงๆเหรอ แสดงว่าที่เขาบอกว่าคุณโดนผู้ชายทิ้งแล้วก็ท้องเนี่ย มันก็เป็นเรื่องจริงสิคะ
ใช่ค่ะ แล้วพ่อของเด็กเนี่ย ก็คือไอ้ผู้ชายคนนี้
เฮ้ยนี่คุณบ้าหรือเปล่าฮะเราเลิกกันไปได้1 เดือนมาท้องอะไรตลกแล้ว
หล่อนไปนอนกับใครมาบ้างก็ไม่รู้ จู่ๆก็ท้องไม่มีพ่อขึ้นมา แล้วจะมาใส่ร้ายลูกชายฉันเนี่ยนะ
ฉันเพิ่งเลิกกับเบได้1 เดือน แต่หมอบอกว่าตอนนี้ฉันท้อง2 เดือน ก็แสดงว่าฉันต้องท้องก่อนที่จะเลิกกับเบ แล้วพ่อของเด็กอ่ะก็คือเบแน่นอน
ไม่จริงนะครับคุณบิวคุณบิวอย่าไปเชื่อมันนะครับ
นี่แกแกล้งลูกชายฉันใช่ไหม เห็นลูกชายฉันมีแฟนใหม่ สวยกว่าสาวกว่าแล้วก็รวยกว่าแกก็อิจฉาละสิ
คุณจะฟังพวกมัน หรือจะฟังฉันหรือไม่ก็แล้วแต่ แต่ว่าพวกมันเนี่ย วางยาลงไปในอาหารให้คุณกิน ฉันถึงไม่ให้คุณกินไง
นางบ้าแกโกหก
ถ้าเกิดว่าในอาหารเนี้ยไม่มียานอนหลับ ป้ากล้ากินไหมล่ะ แกกล้ากินไหมล่ะเบ
ฉันเชื่อคุณค่ะ เพราะฉันเห็นว่าพวกเขาเนี่ยใส่ยาลงไปในนี้
ยานอนหลับชนิดรุนแรง
ผู้หญิงอย่างฉันเนี่ยไม่ได้สวยและรวยอย่างเดียวนะคะ แต่ยังมีสมองพอที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร คนอย่างพวกแกได้รับผลกรรมแน่ ผู้ชายไร้ความรับผิดชอบอย่างเงี้ยอย่าได้ไปแคร์เลยค่ะ ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยเลี้ยงลูกเองได้อยู่แล้วค่ะ ไปค่ะ
อีนางแอนนางบ้า โอ้โห พี่เดี๋ยวพี่ผู้จัดการเขาฝากนี่พี่ อะไรวะ จะบ้าเหรอวะจดหมายไล่ออกใครมันกล้ามาไล่กูออกวะ
ฉันเอาเรื่องที่นายทิ้งเมียไม่รับผิดชอบไปบอกผู้จัดการเองแหละ แล้วก็อย่าคิดว่าทำเรื่องเร็วๆแล้วเนี่ยจะไม่มีคนรู้ และฉันก็จะไม่ยอมให้เรื่องนี้จบง่ายๆด้วย
นางบิวเฮ้ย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 
นี่ แกรีบออกไปจากที่นี่นะ ที่นี่ไม่มีใครต้อนรับคนเร็วๆอย่างแก เอาตัวไป
เฮ้ยไม่ไปเว้ยเฮ้ยมาเคลียร์กันก่อนดิเฮ้ย
พี่ไปเถอะ
ไปไปกูไอ้พี่กูอ่ะเฮ้ยไป ไป
ได้แล้วก็ไปสิ จะมานั่งเกะกะทำไมเนี่ย ไป
พี่บิวเปิดประตูให้หน่อยครับ
ป้า เปิดประตูให้น้องชายฉันหน่อยดิ เอ้ายังอีก มองอะไรเนี่ย บอกให้ไปเปิดก็ไปเปิดดิ
ชักช้าสมกับเป็นคนแก่จริงเลยนะป้าเนี่ย ทีหลังก็มาเปิดให้ไวๆหน่อย ผมยืนรอจนปวดขาหมดแล้วเนี่ย ลมเสีย โอ้โห กับข้าวน่ากินจังเลยพี่วันเนี้ย
ก็เออสิ ฉันก็เลยชวนแกมากินข้าวที่บ้านนี่ไง ป้า ไปเอาข้าวเอาน้ำมาให้น้องชายฉันหน่อยสิ
เร็วๆดิป้า หิวแล้วเนี่ย พี่นี่โชคดีจังเลยนะ มาเป็นแม่บ้าน แต่ไม่ต้องทำงาน เพราะว่าแม่ของเจ้านายทำให้หมดแล้ว
ก็ใครใช้ให้ป้ามันโง่เองอะ
เออ เออว่าแต่พี่ทำไงเหรอ ป้านั่นถึงยอมทำตามคำสั่งพี่อะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอกนะ ก็แค่ขู่เบาๆ <laughs> นี่ ป้าฟังฉันนะ ถ้าป้าไม่ทำตามที่ฉันบอก ฉันจะวางยาลูกชายป้า ยาแค่หยดเดียวเนี่ย ก็สามารถส่งลูกชายป้าเนี่ยไปสวรรค์ได้แล้ว ป้าจะลองดูก็ได้นะ กว่าป้าจะไปบอกลูกชายป้าเนี่ยป่านนั้นลูกชายป้าก็คงจะตุยไปแล้วก็ได้นะป้า นี่ ถ้าป้าไม่อยากให้ฉันทำนะ ป้าก็ต้องทำตามที่ฉันบอก เข้าใจไหม
อ๋อ แบบนี้นี่เอง งั้นก็ดีเลยดิพี่ ถ้าตอนเจ้านายพี่ไม่อยู่ ก็เท่ากับว่าพี่ก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เลยดิ
ก็ประมาณนั้นแหละ <laughs>
ขอบใจ
เอา เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปทำอย่างอื่นสิ ผ้าที่อยู่ในเครื่องซักผ้าเนี่ยเอาไปตากด้วย ไป กินกินกิน
โอ้ นุ่มจัง เตียงคนรวยมันเป็นแบบนี้ไงวะเนี่ย โอ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรของป้าเนี่ยก็แค่ดูเองจะห่วงทำไมวะ
เฮ้ย มีอะไรเนี่ยดีม
เปล่าพี่ฉันกะจะมางีบหลับซะหน่อยแต่ยายป้านี่ดิสงสัยจะห่วงห้องนอนลูกชายมันนะ
นี่ แกไม่ได้หยิบอะไรของเจ้านายฉันไปใช่ปะ
เฮ้ยบ้าใครจะไปทำแบบนั้นล่ะ อันนั้นอ่ะมันนิสัยเก่าฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่ทำแล้วฉันเป็นคนดีแล้ว
ห้ามเลยนะไม่งั้นอ่ะฉันซวยแน่
รู้แล้วนะพี่
เฮ้ย แกรีบกลับไปได้แล้วป่ะเดี๋ยวเจ้านายฉันกลับมาแล้ว
โอเคโอเค
นี่ป้า ห้ามเลยนะ ถ้าป้าไม่อยากให้ลูกชายของป้าตกอยู่ในอันตราย ก็อยู่เฉยๆทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เข้าใจไหม ถามว่าเข้าใจไหม จำไว้นะป้าทำตามที่ฉันบอก
กลับมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณตั้ม ฉันเตรียมอาหารมาให้คุณตั้มเยอะเลยค่ะนี่คุณแม่ก็รอทานข้าวอยู่นะคะ
อืม วันนี้ทำอะไรกินครับเนี่ยโหน่ากินทั้งนั้นเลย
ของโปรดของคุณตั้มทั้งนั้นเลยค่ะ ทำงานมาเหนื่อยๆทานข้าวก่อนนะคะฉันเตรียมข้าวไว้ให้แล้วค่ะ
กินเยอะๆเลยนะครับแม่ แม่ครับค่อยๆกินก็ได้ครับแม่ นี่แม่ไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะวันนี้คุณแม่ของคุณตั้มนอนทั้งวันเลยค่ะบิวปลุกมาทานข้าวเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ยอมลุกเลยนะคะ
จริงเหรอครับแม่ แปลกจังเลยนะครับ ปกติแม่หิวบ่อยจะตาย อีกอย่างแม่ก็ไม่ค่อยนอนกลางวันด้วยนะครับ
สงสัยคุณแม่คงจะเพลียมั้งคะ แหมคุณตาม นอนกลางวันแค่วันเดียวเองอะคงไม่เป็นไรหรอกมั้งคะ ใครเนี่ยโทรมาขัดจังหวะจริงๆเลย ฮัลโหลค่ะคุณตั้ม
เออบิว เดี๋ยวจะมีช่างเข้าไปเปลี่ยนหลอดไฟนะ เดี๋ยวรอไปเปิดประตูให้เขาด้วย
อ๋อ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวบิวจัดการให้ค่ะ ป้า เปิดประตูให้ช่างหน่อย ช่างเขามาเปลี่ยนหลอดไฟ ตามสบายเลยนะคะ เอาป้า ถูพื้นต่อสิ
ว้าว วันนี้มีอะไรกินบ้างนะ
แหม มาตรงเวลาจริงๆนะแกเนี่ย ป้า ไปเอาข้าวเอาน้ำมาเสิร์ฟน้องชายฉันหน่อยสิ
ดีจังเลยนะพี่ จากที่เคยเป็นคนใช้ ตอนนี้ดันมีคนใช้ส่วนตัวทั้งนั้นอ่ะ
ป้า เสร็จแล้วเนี่ย เอาขยะในครัวไปทิ้งด้วยนะ ไป แถมคนใช้นะ ยังเป็นแม่ของเจ้านายอีกอะ
ป้าแกคงกลัวนะพี่เนาะ กลัวว่าลูกชายมันจะโดนวางยาพิษตามที่พี่ขู่ไว้อะ
ยาผงยาพิษอะไร นั่นมันก็แค่ยาหยอดตา แต่ป้าแกดันโง่เชื่อดิ
ก็คนมันห่วงลูกอะพี่ แล้วป้าแกก็โง่ขนาดนั้น จะไม่เชื่อได้ไงล่ะ เอาพี่ช่างมาซ่อมไฟเหรอ
อืม คุณตั้มเขาให้ช่างมาซ่อมอ่ะอย่าไปสนใจเลยกินดีกว่า
มีตั้งหลายเรือน แบ่งให้ฉันไปขายเสื้อเรือนจะเป็นไรไปวะ
นี่คุณทำอะไรครับ
เออ ฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉันนี่มันห้องนอนของฉัน
ห้องนอนของคุณ แล้วทำไมต้องทำตัวลับๆล่อๆด้วยครับ
บอกว่าห้องนอนของฉันก็คือห้องนอนของฉันอยู่วะพูดไม่รู้เรื่องไง
เกิดอะไรขึ้น นี่ แกทำอะไรอ่ะ เอาไปไว้ที่เดิมเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย ส่วนนายถ้าจะเปลี่ยนไฟก็ไปเปลี่ยนห้องอื่นก่อนไป
ครับ
ไอ้ดิมนี่แกขโมยนาฬิกาคุณตั้มเหรอ
โหพี่บิวขโมยไปแค่เรือนสองเรือนเขาไม่รู้หรอกนะ
ไม่ได้ ถ้าคุณตั้มรู้ขึ้นมาฉันก็ตกงานนะดิ
พี่บิวเมื่อวานอ่ะผมขโมยไปตั้งเรือนหนึ่งไม่มีใครรู้เลย
อะไรนะนี่ แกขโมยนาฬิกาไปเรือนนึงแล้วเหรอไอ้ดิม
เรือนนั้นอ่ะฉันขายได้ตั้ง150,000เลยนะพี่
150,000
ใช่พี่ฉันถึงกลับมาเอาอีกนี่ไง นี่พี่บิวพี่อยากเป็นคนใช้ไปจนตายไงในเมื่อเราสองคนน่ะก็รวยได้ โดยการเอาของมันไปขายไง
เฮ้ย แล้วถ้าเกิดว่าถูกจับได้อะ
ไม่มีทางโดนจับได้หรอกพี่ถ้าเกิดเราโยนความผิดให้คนอื่นอ่ะ เช่น ไอ้ช่างไฟนั่นไง
ป้ามองอะไรเนี่ยรีบเอาจานไปเก็บแล้วก็ล้างด้วย เร็วๆ
เออพี่บิวฉันกลับก่อนนะเดี๋ยวตังค์ฉันโอนให้นะ
อืม
ตำรวจ
คุณตำรวจมาทำไมที่นี่คะ
ผมเป็นคนโทรตามมาเองครับ
คุณตั้ม
แสบมากนะบิว ที่กล้าขู่แม่ฉันใช้งานแม่ฉันเหมือนทาสเนี่ย หนำซ้ำยังเอาน้องชายเข้ามากินข้าวในบ้านแล้วก็ยังมาขโมยของฉันอีก
คุณตั้มรู้ได้ยังไงคะ แม่บอกคุณตั้มเหรอคะ
แม่ผมไม่ได้บอกหรอกครับ ผมรู้ด้วยสัญชาตญาณตัวเอง ตั้งแต่ที่แม่ผมมีอาการแปลกๆเนี่ย จนมาถึงจุดหนึ่งที่ผมต้องปลอมตัวเพื่อมาพิสูจน์ เพราะว่านาฬิกาผมหายไปเรือนหนึ่ง เฮ้ยนาฬิกาหายไปไหนเรือนนึงวะ ไม่ใช่แม่แน่ๆ หรือว่าจะเป็นบิว เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ไอ้หัวขโมยนี่มันยังย้อนรอยกลับมาขโมยนาฬิกาผมอีก แถมคุณยังเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วย คุณตำรวจครับ ลองค้นตัวมาดูครับ ครับ คุณตำรวจครับ ผมขอแจ้งความจับมันข้อหารักทรัพย์ แล้วก็แจ้งความจับพี่สาวมันข้อหาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด
โถ่ไอ้ดิมฉันต้องมาซวยเพราะแกนะ
อย่าโทษคนอื่นไปเลยบิว นี่ถ้าแกไม่คิดทำเรื่องชั่วๆกับแม่ฉันตั้งแต่แรกเนี่ยแกก็คงไม่ต้องมาพบจุดจบแบบนี้หรอกคุณตำรวจครับ พาตัวสองคนนี้ไปเลยครับ
ครับผม ไป
ปล่อยฉันไม่อยากโดนจับปล่อย ปล่อย แม่ครับ ผมขอโทษนะครับแม่ที่ปล่อยให้แม่โดนรังแกมานานขนาดนี้ ต่อไปเนี่ยถ้าตั้มจะจ้างใครมาดูแลแม่ตั้มจะดูให้ดีก่อนนะครับ ขอโทษนะครับแม่